ครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมคลิปนี้เป็นที่ดินวิวภูเขานะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับผม ใกล้กับทะเลด้วยนะครับ ด้วยบรรยากาศสดชื่นนะครับผมเย็นสบาย การเดินทางก็ง่ายนะครับอยู่ใกล้กรุงเทพใช้เวลาขับรถไม่นานนะครับผม และยังใกล้โครงการช่างหัวมันใกล้แก่งกระจานใกล้ทะเลชะอำหัวหินนะครับ ตลาดโต้รุ่งตลาดนัดคนเดิน สวนน้ำนาวานะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักบ้านพักผ่อนนะครับผม ราคานะครับผมโซนหนึ่งไร่นะครับราคา แปดแสน บาทต่อไร่เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวขนาดนี้นะครับ และโซนสอง เก้าแสน บาทต่อไร่นะครับโซนสาม ห้าแสน บาทนะครับผมสองร้อยตารางวาครับ ฟรีค่าโอนค่าภาษีนะครับผมค่าแบ่งแยกแปลงนะครับ น้ำไฟพร้อมทุกแปลงนะครับถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับผมทำถนนคอนกรีตให้ทุกแปลงเลยครับที่ดินตั้งอยู่ถนนเส้นสี่ศูนย์หนึ่ง หมู่บ้านดอนมะกอกนะครับตำบลสามพระยาจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม มีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ คลิกเข้าไปดูทำเลที่แน่นอนกันก่อนได้นะครับผม รวมถึงเบอร์โทรเจ้าของด้วยนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปด้วยได้นะครับ เบอร์โทรและรหัส จี พี เอส ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่นายหน้านะครับ ครับการเดินทางง่ายครับถนนเส้นหลัก ครับผมสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ และไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำใดๆจนกว่าจะได้เห็นสถานที่จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ